สวัสดีครับชาวราศีมิถุนผู้มากความสามารถฉลาดหลักแหลมและปรับตัวเก่งครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโหรชัดๆโหราศาสตร์7ช่องที่จะมาไขรหัสชีวิตของคุณผ่านดวงดาวให้คุณฟังแบบชัดๆวันนี้เราจะมาวิเคราะห์พิเศษสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนครับเมื่อดาวพฤหัสบดีเลข5นะครับดาวศุภเคราะห์ใหญ่ประธานดาวศุภเคราะห์เลยครับ เป็นดาวที่เรียกว่าเป็นผู้ให้คุณแห่งความรู้นะครับดาวสติปัญญานะครับดาวแห่งโชคลาภกำลังจะโคจรเปลี่ยนภพเรือนครับจะส่งผลอย่างไรต่อชีวิตของชาวราศีมิถุนบ้างนะครับเราจะมาทำความเข้าใจถึงความแตกต่างของผลลัพธ์ในแต่ละช่วงเวลาพร้อมแนวทางในการปฏิบัติตัวเพื่อรับมือแล้วก็พัฒนาตนเองครับ ก่อนอื่นครับผมขออธิบายถึงวิธีการพยากรณ์ของช่องเราสักเล็กน้อยช่องโหรชัดๆของเราใช้การคำนวณดวงดาวแบบโหราศาสตร์ไทยแบบนิรายนะตัดอายนังสะระบบราหิรีนะครับซึ่งเป็นวิธีการที่คำนวณแล้วก็ให้ตำแหน่งดาวตรงกับดาวจริงบนท้องฟ้ามากที่สุดครับด้วยวิธีการคำนวณที่แม่นยำนะครับในระดับจุดทศนิยม เราจึงมั่นใจว่าตำแหน่งดาวที่นำเสนอมีความถูกต้องตรงกับข้อมูลหนึ่งก็คือตรงกับตำแหน่งดาวจริงบนท้องฟ้าครับแล้วก็ตรงกับข้อมูลขององค์การนาซาเลยนะครับ แม้ว่าการตีความหมายของดาวจะขึ้นอยู่กับโหรแต่ละท่านจะตีความหมายที่อาจจะมีความแตกต่างกันครับแต่ข้อที่สำคัญที่สุดก็คือต้องเริ่มต้นจากตำแหน่งดาวที่ถูกต้องแม่นยำก่อนนะครับ สำหรับสถานการณ์ของดาวพฤหัสบดีที่กำลังโคจรอยู่นะครับก็เรียกว่าดาวพฤหัสบดีเข้ามาทับลัคนาของท่านนะครับในราศีมิถุนตั้งแต่วันที่15พฤษภาคม2568ครับและในปัจจุบันก็ยังอยู่ในราศีมิถุนอยู่นะครับกำลังจะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎนะครับในวันที่18ตุลาคมครับ ก็เดือนหน้าแล้วนะครับ แล้วก็ วันอยู่ไปจนถึงวันที่5ธันวาคมครับวันพ่อแห่งชาตินะครับหลังจากวันที่5ธันวาคม2568นะครับพฤหัสก็จะย้อนหลังนะครับถอยกลับมาที่ราศีมิถุนทับลัคนาของท่านอีกครั้งนะครับ แล้วก็รอกลางปีหน้าครับ2มิถุนายน2569นะครับ ดาวพฤหัสก็จะกลับไปที่ราศีกรกฎแบบที่ไม่ถอยหลังกลับมาในมิถุนแล้วนะครับ มาว่ากันถึงคุณสมบัติดาวเล็กน้อยครับดาวพฤหัสบดีหรือจูปิเตอร์เนี่ยนะครับถือว่าเป็นดาวแห่งปัญญาครับดาวแห่งความเจริญเติบโตความงอกงามนะครับเป็นเรื่องของความเจริญโชคลาภนะครับคุณธรรมนะศีลธรรม ครูบาอาจารย์นักกฎหมายการศึกษารวมไปถึงการเดินทางไกลและหมายถึงบิดานะครับเป็นความหมายเรื่องการเติบโตและการขยายตัวความมีเมตตานะครับ สำหรับราศีมิถุนซึ่งเป็นราศีของท่านเองนะครับเจมีไนน์นะครับเป็นราศีของดาวพุธครับเน้นในเรื่องการติดต่อสื่อสารการเจรจาข้อมูลเอกสารการค้าแล้วก็ความหลากหลายเนื่องจากเป็นราศีคู่นะครับทำอะไรพร้อมกันมากกว่า1อย่างนะฮะแล้วก็เป็นเรื่องความไม่แน่นอนความรวดเร็วเพราะว่าเป็นราศีธาตุลมด้วยครับ ดาวพฤหัสบดีที่ทับลัคนาของท่านอยู่นะครับก็คือ อยู่ในเรือนตนุนะครับ ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิก็คือเป็นดาวเจ้าเรือนราศีธนูนะครับ ที่หมายถึงคู่ครองหุ้นส่วนและคู่สัญญาของชาวมิถุนนะครับนอกจากนั้นก็เป็นดาวเจ้าเรือนของราศีมีนซึ่งเป็นภพกัมมะนะครับหมายถึงการงานอาชีพหน้าที่การงานนะแล้วก็ความสำเร็จเกียรติยศชื่อเสียงในชีวิตครับ การที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรมาทับลัคนานะครับในราศีมิถุนนะก็คืออยู่ในภพตนุหรือว่าเรือนที่1ของคุณในขณะนี้นะครับส่งผลโดยตรงครับต่อตัวตนและก็บุคลิกภาพของชาวราศีมิถุนนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย ดาวพฤหัสบดีอยู่ในราศีมิถุนเนี่ยได้ตำแหน่งที่เรียกว่าปรเกษตรครับก็คือตำแหน่งที่อยู่ตรงข้ามตำแหน่งเกษตรนะครับถ้าอยู่ในราศีธนูเนี่ยเขาจะเป็นเกษตรนะครับมีความมั่นคงพอมาอยู่ในราศีมิถุนเนี่ยเป็นปรเกษตรหรือปรเกษตรนะครับก็คือความที่ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่อยู่ตรงข้ามกับเกษตรนะครับความหมายของประตรงนี้เนี่ยมีทั้งความหมายที่ไม่ดีแล้วก็ความหมายที่ดีนะครับความหมายที่ดี ของประนะครับหรือปรเกษตรเนี่ยหมายถึงการที่ไม่ต้องรอครับได้อะไรมาอย่างรวดเร็วทำอะไรได้อย่างฉับไวนะครับแล้วก็ไม่ต้องรอช้าเหมือนกับเกษตรแต่ข้อจำกัดก็คือมันจะไม่ใช่งานที่ค่อนข้างไม่ใช่เรื่องที่เป็นความยั่งยืนนะครับเป็นเรื่องที่ เข้ามาอย่างรวดเร็วแต่ไม่ต่อเนื่องครับเข้ามาเป็นพักๆทำแล้วก็อาจจะหยุดไปก็จะเหมาะกับลักษณะของสิ่งที่เข้ามาเป็นระยะสั้นๆหรือว่าเป็นโปรเจกต์สั้นๆนะครับเป็นสิ่งที่เข้ามาเป็นอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะครับ นอกจากความเป็นประในราศีมิถุนแล้วเนี่ยตรงนี้ให้ความหมายที่เรียกว่าอุจจาวิราชด้วยครับหมายถึงตำแหน่งที่มีพลังงานสูงมากนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ตำแหน่งที่พลังงานสูงสุดในราศีกรกฎนะครับ คือในทั้ง12ราศีเนี่ยพฤหัสบดีในราศีกรกฎจะมีพลังที่สูงที่สุดเขาเรียกว่ามหาอุดนะครับให้พลังที่สูงสุดชัดเจนโดดเด่นมากที่สุดนะครับเดี๋ยวเราจะพูดในตอนที่2นะครับว่าตอนที่2ในคลิปนี้แหละครับ แต่ว่าตอนแรกคลิป นี้เราก็จะมาพูดในเรื่องช่วงที่1ครับก็คือดาวพฤหัสบดีจรอยู่ในราศีมิถุนครับก็คือในช่วงเวลาปัจจุบันนะครับแล้วก็จะถอยหลังกลับมาอีกครั้งมาอยู่ในราศีมิถุนอีกครั้งหลังวันที่5ธันวาคม2568ครับ สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนครับเมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรเข้ามาอยู่ในราศีมิถุนทับตัวนะฮะก็คือดาวพฤหัสบดีทับอยู่ในภพตนุของดวงชะตาภพประจำตัวของคุณเลยนะครับ เรียกว่าดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิและกัมมะพอมาอยู่ในภพตนุเนี่ยก็จะ บ่งชี้เลยนะครับว่าช่วงเวลาที่ผ่านมารวมถึงช่วงนี้ด้วยเนี่ยเส้นทางชีวิตของคุณจะถูกเรียกว่ามีอิทธิพลจากดาวพฤหัสบดีในเรื่องของความสัมพันธ์ความรักนะครับแล้วก็หน้าที่การงานนะแต่ด้วยกำลังของดาวพฤหัสบดีที่เป็นประอุจจาวิราชเนี่ยนะครับ ก็ทำให้มีลักษณะของความไม่แน่นอนหรือความเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆเหล่านี้นะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของบุคลิกภาพและตัวตนนะช่วงที่ผ่านมารวมถึงช่วงนี้ด้วยเนี่ยคุณจะเรียกว่ามี ความมีสติปัญญามากขึ้นนะครับมีความฉลาดแล้วก็ชอบเรียนรู้ด้วยการแลกเปลี่ยนข้อมูล มีความสามารถในการสื่อสารที่ดีครับพูดจาฉะฉานสมองทำงานปรุดปาดปรุดปาดเลยนะครับแต่ด้วยอิทธิพลของความเป็นประนะครับคำปัญญาหรือคำแนะนำที่คุณให้มานะครับที่คุณให้คนอื่นนะอาจจะเรียกว่า มีอย่างเป็นพักๆนะครับไม่ได้สม่ำเสมอหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงความคิดบ่อยๆครั้งนะครับ ซึ่งในความหมายที่ดีก็คือคุณจะมีความยืดหยุ่นครับปรับตัวเก่งนะครับแล้วก็เรียกว่าเปลี่ยนแปลงเข้ากับสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วฉับไวนะครับ ในเรื่องของความสัมพันธ์และคู่ครองนะ เป็นช่วงเวลาที่คู่ครองหรือหุ้นส่วนจะมีบทบาทสำคัญในชีวิตของคุณนะครับแต่ว่าความสัมพันธ์อาจจะเป็นช่วงระยะสั้นๆหรือว่าขาดขาดหายหายนะครับอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลานะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับยกตัวอย่างเช่นคุณอาจจะเจอคนที่เข้ามาแล้วก็ ไม่ได้อยู่กับคุณไปตลอดนะครับเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ผูกมัดหรือเป็นเข้ามาในระยะสั้นๆนะครับ ในด้านอาชีพการงานนะครับอาชีพการงานในช่วงเวลาที่ผ่านมารวมถึงช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีความหลากหลายครับมีหลายๆสิ่งเข้ามานะครับคุณอาจจะรู้สึกอยากจะศึกษาเล่าเรียนนะครับอาจจะมี เหตุการณ์ที่คุณจะได้พัฒนาตนเองในด้านต่างๆนะครับ พฤหัสบดีเนี่ยคือการเติบโตการเจริญเติบโตความขยายตัวนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาหาคุณนะแต่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ยังไม่ได้เข้ามาอย่าง ถาวรมากนักนะครับ ช่วงเวลานี้เนี่ยคุณจะได้ทำงานเป็นที่ปรึกษาหลายแห่งในช่วงเวลาเดียวหรือว่าเปลี่ยนสายงานไปนะครับหรือว่ามีโอกาสที่ดีเข้ามาให้คุณเรียนรู้เพื่อหาประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ ข้อควรระวังนะครับในช่วงเวลานี้เนี่ยก็คือคุณพยายามหาหลักยึดนะเพื่อสร้างความมั่นคงสักหน่อยนะครับเพราะว่าการที่เขาเข้ามาแล้วก็เข้ามาเป็นช่วงเนี่ยอาจจะทำให้คุณค่อนข้างจะรู้สึกว่ามันแปรปรวนชีวิตค่อนข้างยุ่งเหยิงสักหน่อยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยในเรื่องของการทำงานหรือความสัมพันธ์ถ้าต้องการความยั่งยืนควรพยายามสร้างโอกาสอย่างต่อเนื่องแล้วก็มุ่งมั่นไปในเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่คุณ เรียกว่าอยากจะโฟกัสในเรื่องนั้นจริงๆนะฮะ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับ ในช่วงเวลานี้คุณก็จะมีความสามารถในการปรับตัวแล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเข้ามาเป็นจุดแข็งของชาวมิถุนอยู่แล้วด้วยนะครับแล้วก็ควรพัฒนาทักษะให้เชี่ยวชาญในด้านที่คุณมุ่งมั่นจะไปในทางนั้นนะครับเป็นช่วงเวลาที่คุณก็พร้อมนะมีสมองที่ฉลาดเฉลียวปรับตัวเก่งแล้วก็เรียกว่ามีโอกาสที่เข้ามาโอกาสอันดีทั้งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์และหน้าที่การงานเลยนะครับแต่ก็ต้องเรียนรู้ที่จะจัดการบริหารจัดการกับความไม่แน่นอนแล้วก็ความเข้ามาในระยะสั้นตรงนี้นะครับเพื่อให้ในอนาคตแล้วเนี่ยมันจะสามารถพาคุณไปสู่ความสำเร็จอย่างแท้จริงได้นะครับ เรามาพูดถึงช่วงที่2กันครับก็คือช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดีจะไปโคจรอยู่ในราศีกรกฎก็คือภพการเงินของคุณนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้ก็จะเกิดขึ้นระหว่างวันที่18ตุลาคม ไปจนถึงวันที่5ธันวาคม2568นะครับรอบหนึ่งนะแล้วมันก็จะถอยหลังกลับมาทับลัคนาของชาวมิถุนอีกทีนึงแล้วมันก็จะ ย้ายไปอย่างถาวรเลยนี่ก็คือ2มิถุนายน2569นะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนเมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าไปอยู่ในราศีกรกฎก็คือกำลังโคจรอยู่ในเรือนภพที่2นะครับก็คือภพกดุมภะนะครับกดุมภะเนี่ยหมายถึงเรื่องของการเงินโดยตรงครับการเงินรายได้ทรัพย์สินสิ่งที่ได้มาอะไรพวกนี้นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญมากๆก็คือดาวพฤหัสบดีในราศีกรกฎอย่างที่ได้เรียนไปตอนต้นแล้วนะครับว่าเป็นตำแหน่งที่เรียกว่ามหาอุดครับก็คือมีพลังของดาวที่สูงส่งมากที่สุดใน12ราศีเนี่ย ราศีกรกฎจะได้พลังดาวพฤหัสบดีที่สูงสุดมีกำลังมากที่สุดนะครับให้คุณอย่างมากที่สุด เต็มที่เต็มกำลังเป็นโชคลาภแล้วก็ความสำเร็จที่มั่นคงยั่งยืนนะครับแล้วก็มีพลังอำนาจในการส่งเสริมที่แบบโดดเด่นเด่นชัดเป็นอย่างยิ่งนะครับ อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีในภพกดุมภะสำหรับชาวราศีมิถุนแล้วเนี่ยดาวพฤหัสบดีที่ได้เรียนไปแล้วว่าเป็นดาวของคู่ครองหุ้นส่วนนะครับแล้วก็หน้าที่การงานและอาชีพพอเรื่องของคู่ครองหุ้นส่วนหน้าที่การงานของคุณเนี่ยมาอยู่ในตำแหน่งมหาอุด เป็นพลังที่สูงสุดอยู่ในภพการเงินนะครับภพกดุมภะเนี่ย จะทำให้คุณมีโชคลาภแล้วก็ความสำเร็จนะครับความสำเร็จทั้งการเงินการงานและความรักเป็นอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผ่านเรื่องของคู่ครองหุ้นส่วนแล้วก็อาชีพการงานนะครับเรามาแยกกันทีละประเด็นครับ ประเด็นแรกครับในเรื่องของการเงินและทรัพย์สินนะครับคุณจะมีศักยภาพสูงส่งมากในการสะสมทรัพย์สินแล้วก็ความมั่งคั่งนะครับการเงินจะมีความมั่นคงมากกว่าเดิมอย่างแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มพูนขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยนะคุณอาจจะได้รับเงินก้อนใหญ่จากงานที่ประสบความสำเร็จหรือผลกำไรของธุรกิจที่ทำร่วมกันกับหุ้นส่วนพฤหัสบดีแปลว่าเงินก้อนใหญ่นะครับแล้วก็ยิ่งเป็นมหาอุดเนี่ยคือใหญ่มากใหญ่สูงส่งเลยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยในเรื่องของคำพูดและก็ค่านิยม คุณจะมีวาจาที่เปี่ยมด้วยสติปัญญาน่าเชื่อถือเป็นที่นับถือของผู้คนนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยจะเป็นเรื่องของความเมตตานะครับคำพูดคุณจะนำพาซึ่งแบบเรียกว่าผลประโยชน์ทางการเงินแล้วก็โอกาสที่ดี ถ้าใครจะเจรจาต่อรองทางธุรกิจก็เรียกว่าจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะ ใครทำงานที่เรื่องของการพูดการคิดการเขียนการประชาสัมพันธ์ การนำเสนอเนี่ยนะครับจะได้รับผลตอบแทนที่ดีเยี่ยมมากๆนะครับ นอกจากนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์และก็อาชีพการงานนะครับ คู่ครองหุ้นส่วนคุณก็จะเป็นผู้ที่ถ้าใครเข้ามาในช่วงเวลานี้ก็จะเป็นคนที่มีความฉลาดมีฐานะดีนะครับ แล้วก็นำพาความเจริญมาให้ทั้งการงานการเงินนะครับ ความสัมพันธ์จะมีความมั่นคงและก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะ อาชีพการงานของคุณจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูง แล้วก็เป็นแหล่งรายได้ที่มั่นคง ที่จะส่งผลโดยตรงต่อการสะสมทรัพย์สินนะครับ ความมั่งคั่งแล้วก็สถานะทางสังคม แต่คราวนี้เนี่ยดาวพฤหัสบดีที่เข้ามาในช่วงแรกนะครับ ก็คือ 18 ตุลาคม ไปจนถึง 5 ธันวาคมเนี่ยเรียกว่าเขามาอยู่ช่วงสั้นๆ ก็คือประมาณเดือนกว่าๆไม่ถึง 2 เดือนเนี่ยนะครับ ก็อาจจะยังเป็นช่วงที่เรียกว่ายังไม่ได้ส่งผลอย่างเห็นผลแบบทันตาเห็นมากนักนะครับ เพราะดาวพฤหัสบดีเขาเป็นดาวใหญ่นะ การที่เข้ามาอยู่เพียงต้นราศีกรกฎเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ส่งผลในบางคน หรือว่าบางคนก็ส่งผลแล้วนะครับ แต่เชื่อเถิดว่าถ้าในช่วงเวลานี้คุณได้เตรียมความพร้อมเป็นอย่างดีแล้วเนี่ย ช่วงกลางปีหน้าที่ดาวพฤหัสบดีจะย้ายมาอยู่ในกรกฎอย่างถาวรเนี่ย ก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับโชคลาภเงินทอง แล้วก็ชื่อเสียงอย่างที่ต้องการนะครับ สำหรับการที่ คุณจะเป็นคน ได้รับผลนะครับ ของดาวพฤหัสบดีในมหาอุดในภพกดุมภะเนี่ยนะฮะที่จะทำให้เกิดความมั่งคั่งแล้วก็โชคลาภทางการเงินเนี่ยนะครับ เรียกว่าคุณจะต้องมีความพยายามดิ้นรนนะครับ แล้วก็อาจจะต้องพยายามหาความสัมพันธ์จากคู่ครองหรือหุ้นส่วนที่จะมาช่วยเหลือกันนะ เพราะว่าโชคลาภนี้จะมาจาก2สิ่งครับ ก็มาจาก ภพของการงานนะครับ ก็คือมาจากการทำงาน แล้วก็มาจากเรื่องของคู่ครองหุ้นส่วนนะครับ ที่จะเข้ามาในเรื่องของการเงินนะ ใครที่ยังไม่มีเรียกว่าช่องทางในตรงนี้ก็เริ่มนะครับ เริ่มหาช่องทาง เริ่มเปิดโอกาสให้ตัวเอง เปิดดวงเปิดดาวให้การเงินเข้ามานะครับ แล้วก็ในช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสเขาได้ตำแหน่งที่เป็นมหาอุดเนี่ย คุณก็จะได้รับลาภได้รับผลได้รับเงินทองอย่างที่ต้องการครับ ก่อนจะจากกันในวันนี้ครับ ผมขอฝากคำคมที่น่าสนใจจากอริสโตเติลครับ กล่าวว่าเราคือสิ่งที่เราทำซ้ำๆ ความเป็นเลิศไม่ใช่การกระทำแต่เป็นนิสัยครับ จงฝึกฝนแล้วก็ทำสิ่งดีๆให้เป็นนิสัยนะครับ หากท่านชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราครับโหรชัดๆโหราศาสตร์7เพื่อที่คุณจะไม่พลาดความรู้ดีๆทางโหราศาสตร์ และก็หากต้องการสนับสนุนช่องนะครับ สามารถกดปุ่มขอบคุณ แล้วก็เลือกอุดหนุนสินค้าต่างๆใต้คลิปได้เลยครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับฟังครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ